ติปาตา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทักทายสบายดี
ปะทัง
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ปาณาติปาตา
ของวันพฤหัสบดีที่สิบ
เว รมณ
เมษายน
ีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ วันนี้สายบุญข้าวปุ้นฮ้อนครับ
ทินนาทานา
สายบุญข้าวปุ้นฮ้อนของเฮากับมาทำโรงทานอีกแล้วครับ
สิกขาปะทัง
ทำโรงทานพิกัดก็วัดสังฆรามนะครับ บ้าน
ทินนาทา
โคกกลางน้อยนะครับ
เวร
บ้านโคกกลางน้อยหมู่เจ็ด
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกา
ตำบลนาดี อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ
เมสุ
วันนี้สายบุญข้าวปุ้นร้อนของเราเดินทางไกลจากอำเภอวังสามหมอนะครับ
สิกขา
มาทำโรงทานที่วัดสังฆราม บ้านโคกกลางน้อยนะครับ
กาเมสุมิจฉาจารา
ก็
เวรม
กำลังรับประทานอาหารก็มีนะครับ
ณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ดูทีมงานของเราครับ สายบุญข้าวปุ้นร้อนของเรามีใครบ้างดูครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา
ก็
เวรมณ
ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำบุญนะครับ
ี
วันนี้ทำข้าวปุ้นร้อน
ทังสมาธิยา
ขนมจีนร้อนนะครับภาษากลาง
มิ เมรยะ
ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวปุ้นฮ้อน
นา
ขนมจีนนะครับ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา
อันนี้แม่ทัพนะครับ
เวรมณีสิกขา
แม่ทัพนำทีมนะครับ
ปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุข ติ สีเลนะโภคา สีเลนะสุคะติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย มะพันเต
มื้อนี้เฮาก็มีของหวานพร้อมนะครับ อ่าเขาเอ้ยหยังนี่หัวบัว หัวบัวบ่ เชื่อมรากบัว
ใน
รากบัวเชื่อม
ในเด้อพยายไว้พอ
อันนี้ก็ ข้าวปุ้นฮ้อนครับข้าวปุ้นฮ้อน
ไปที่เป็นยาง
มื้อนี้ก็มีโรงทานมาหลายโรงทานครับ มีหลากหลายอย่าง มีขนม มีแกงเส้น ข้าวมันไก่นะครับ เมื่อนี้ทางบ้านโคกลางน้อยเพิ่นเฮ็ดพิธี
ทุกคน นะโมพร้อมกันซะก่อนเด้อ
อ่าบวงสรวงหอระฆังใหม่เพิ่นนะครับ
นะโมตัสสะ
เพิ่นได้หอระฆังใหม่
ภะคะวะโต อะระหะโต
ทางพิธีทางศาสนาเพิ่นก็กำลัง
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ให้ศีลให้พรนะครับ
นะโม
อ่าเบิ่ง
ตัสสะภะคะวะโต
หอระฆังใหม่เพิ่นครับก็งามครับ
อะ ระหะโต
สวยงาม
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ทางพี่กับเพิ่นกำลังทำพิธีทางศาสนานะครับ
อิมานิ มะยังพันเต ขันทิง ปัจจยาธานิ สัพพลิวาลานิ
ทางนี้ก็เป็นโรงทานครับเป็นก๋วยเตี๋ยว
ภิกขุสังฆัสสะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอโนสยามา สาธุโนพันเต
บ้านโคกกลางน้อยหมู่เจ็ดตำบลนาดี
ภิกขุสังโฆ
อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ
อิมานิ ขันทิง ปัจจยาธานิ สัพพลิวาลานิ
เรากลับมาดูสายบุญข้าวปุ้นฮ้อนเฮา
ปฏิคันหาต
อีกครั้งนะครับ
ุ
สายบุญข้าวปุ้นฮ้อนครับ
ตันเจวะ มา
ทีมงานเสื้อสีฟ้านี่ใช่หมดเลยนะครับทีมงานข้าวปุ้นฮ้อน
ที่นั่นจะ
ข้าวปุ้นฮ้อน
เอีย
จากบ้านคำโคกสูงนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ตัง
วันนี้เราเดินทางไกลครับถึงอำเภอหนองแสง
อายา
จังหวัดอุดรธานีอำเภอหนองแสงก็จะขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว ภูฝอยลมนะครับ
ผู้เจริญ
หากใครยังไม่เคยมาเที่ยวมาชมก็
เจ้าทั้งหลาย
ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่รับชมคลิปนี้
ถวาย
ก็ถ้าหน้าหนาวก็จะสวยงามนะครับ
พร้อมด้วย
ต้นมงต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับนะครับ
และบริวารทั้งหลายเหล่านี
จะออกดอกเบ่งบาน ชูช่อ้ให้ได้ดู สวยงามตาครับภูฝอยลม
ขอ
เขาบอกว่าเป็นอุดร attraction นะครับเป็นอุดร tourist attraction เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
วัตถุปัจจัย
ของจังหวัดอุดรที่มีชื่อเสียงนะครับ
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ห่างจากนี้ไปก็จะประมาณอีกสิบกิโลครับจะถึงภูฝอยลม
เพื่อประโยชน์และความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้า อาเพศนี้ไปแล้ว มีบุตรมารดา
ครับผม
ปู่ย่าตายาย
วันนี้เดินทางไกลถึงอำเภอหนองแสงครับพี่น้องครับ
สามีภรรยา
สายบุญข้าวปุ้นฮ้อน
ครูบาอาจารย์ ต มิตรสหาย
สายบุญกับผู้ทานครับ
พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้รับ กุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำในวันนี้ ถ้าได้รับแล้ว ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ถือกล้อง
อย่าไปฆ่าเสาเด้อ
ถือกล้องให้แน่ข้างคุณก็ได้
ฆ่าพวกเสาก็ได้เด้อ
เสียงระฆังก้องกังวานนะครับบอกไปถึงสวรรค์ว่าวันนี้เราทำบุญกันนะครับ
ตอนนี้
บอกไปถึงเบื้องบาดาลด้วย
เรา อะไร
ไอติมครับโรงทานไอติม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันที่ สิบสาม เมษายนที่จะถึงนี้เราจะเดินทางไปทำโรงทานที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ อำเภอกันทรวิชัย
อร่อยอร่อยจ้าข้าวปุ้นเพื่อน
บ้านเขาโดน ครับผมสวัสดีครับ